สวัสดีค่ะลูกค้าห้างทองหวังอยากมีนะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าจะมีงานจี้นะคะงานต่างหูแล้วก็สร้อยข้อมือนะคะลายเกล็ดดาวแล้วก็จะมีงานสร้อยคอมาใหม่นะคะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะก่อนที่จะไปชมลายทองกันนะคะลูกค้าฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามนะคะเพจห้างทองหวังอยากมีทาง Facebook ไว้ด้วยนะคะลูกค้า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะลูกค้าว่าชิ้นแรกนะคะเราจะมาชมอะไรกันนะคะ
มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะลูกค้าชิ้นแรกนะคะจะเป็นงานจี้ดอกพิกุลนะคะลูกค้าชิ้นนี้น้ำหนัก2บาทนะคะความสูงตั้งแต่ตรงนี้นะคะถึงตรงนี้นะคะลูกค้าสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วกับ7เซนนะคะ
จี้อุบะชิ้นนี้นะคะลูกค้าตรงนี้นะคะจะลงยาด้วยสีแดงนะคะแล้วก็จะห้อยระยะแบบนี้นะคะลูกค้าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะประดับด้วยดอกพิกุลดอกเล็กดอกใหญ่สลับกันไปนะคะดีไซน์สวยงามมากๆส่วนตรงนี้นะคะลูกค้าก็จะประดับด้วยดอกพิกุลนะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ สร้อยคอเส้นนี้นะคะลูกค้าจะเป็นสร้อยคอ3บาทงาน2กษัตริย์นะคะตัวสร้อยนะคะลูกค้าจะเป็นลายประคำนะคะจะคั่นด้วย ประคำปัดทองคำขาวนะคะแล้วก็ประคำทองคำล้วนนะคะจะมีเม็ดประคำเล็กๆนะคะขัดเงาคั่นด้วยนะคะลูกค้าความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่16นิ้วนะคะดีไซน์นะคะลูกค้าสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงาน2กษัตริย์นะคะเอาไปใส่ออกงานหรือว่าใส่ในชีวิตประจำวันก็สวยนะคะลูกค้าต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นสร้อยคอลายนี้นะคะสร้อยคอลายนี้นะคะลูกค้าจะเป็นสร้อยคอลาย สี่เสาเกลียวนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีคั่นด้วยลงยานะคะแล้วก็ขัดเงาแบบนี้นะคะลูกค้าความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่16นิ้วนะคะน้ำหนัก3บาทค่ะ ตรงนี้นะคะลงยาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นขัดเงาแบบนี้ค่ะ ลายต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นสร้อยคอน้ำหนัก3บาทนะคะเป็นงานเปียนะคะแล้วก็ประดับด้วยทองคำขาวนะคะลูกค้าหรือที่เรียกว่างานสองกษัตริย์นะคะจะเป็นลายเปียแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะตัวสร้อยนะคะเขาจะสานเปียไปเลยนะคะแล้วก็จะประดับแทรกด้วยนะคะทองคำขาวนะคะคั่นไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าความยาวเส้นนี้นะคะยาวอยู่ที่16นิ้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวให้ซูมให้ดูงานชัดๆนะคะ นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ งานสวยงามมากๆค่ะ ต่างหูคู่นี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นงาน แฟชั่นนะคะ หลอมพลอยค่ะลูกค้า ตรงกลางนะคะก็จะเป็นลงยาสีดำนะคะ ลูกค้าเป็นรูปหัวใจล้อมด้วยพลอยนะคะพลอยน้ำขาวใสสวยงามมากๆเลยนะคะ คู่นี้นะคะ ลูกค้าน้ำหนัก1สลึงเท่านั้นค่ะ ต่างหูคู่ต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นต่างหูแฟชั่นนะคะ ลงยาสีดำนะคะ ลูกค้าเพิ่มความ เก๋นะคะ ให้กับต่างหูนะคะ ลูกค้า คู่นี้นะคะ ลูกค้าน้ำหนัก1สลึงเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าคู่ต่อมานะคะ ก็จะเป็นต่างหูแฟชั่นเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแฟชั่นนะคะ ทองคำล้วนนะคะ แล้วก็มีประดับด้วยพลอยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะพลอยนะคะ น้ำขาวใสมากๆนะคะ ลูกค้า ดีไซน์เก๋นะคะ ลูกค้าเป็นลายยอดนิยมนะคะ น้ำหนัก1สลึงเท่านั้นค่ะ
ต่อมานะคะลูกค้ามาเข้าสู่โหมดนะคะสร้อยข้อมือลายเกล็ดดาวนะคะ ลูกค้าจะมีทุกแบบนะคะ ทุกน้ำหนักนะคะ ลูกค้าที่นำมาให้ชมกันวันนี้นะคะ ดีไซน์ อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ตามน้ำหนักเนาะเส้นเล็กเส้นใหญ่ปะปนกันไปนะคะ ลูกค้ามาเริ่มกันที่เส้นนี้เลยนะคะ ลูกค้า เส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นลายเกล็ดดาวนะคะ3แถวลายเกล็ดดาวแพร3แถวนะคะ คั่นด้วยตุ้มแบบนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยมากๆนะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นน้ำหนัก3บาทนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้มีน้ำหนัก5บาทด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นเส้นใหญ่ๆใส่สวยนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ
ต่อมานะคะลูกค้าลายนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหนัก3บาทนะคะ ลูกค้าเป็นลายหัวใจฉลุลายนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายเกล็ดดาวถักเปียนะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ ลูกค้าน้ำหนัก3บาท เป็นงานที่ขายดีของทางร้านนะคะ เพราะว่าเป็นดีไซน์ที่เก๋แล้วก็สวยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะคะ ที่มั่นคงนะคะ หัวใจถักเกลียวนะคะ หรือว่าลายถักอย่างเงี้ยค่ะก็จะ เขาเรียกว่ารักที่มั่นคงนะคะ ลูกค้าที่ร้านนะคะ จะซื้อไป เข้าเซตพิธีมงคลสมรสนะคะ งานมั่นงานแต่งนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านจะซื้อไปนะคะ แล้วก็รอบนี้เข้ามาประมาณ 50 เส้นนะคะ ลูกค้าสามารถจับจองกันได้นะคะ มีทุกไซส์ทุกขนาดเลยค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเกล็ดดาวนะคะ เส้นนี้น้ำหนัก 2 บาทนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายเกล็ดดาวนะคะ หัวใจดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีหัวใจนะคะ อยู่ด้านข้างสองข้างนะคะ ลูกค้า ดีไซน์เก๋นะคะนำสมัยมากๆค่ะลูกค้า เส้นนี้ใส่สวยนะคะ เซตนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก 1 บาทนะคะ เป็นลายเกล็ดดาวทั้งหมดนะคะ ลูกค้า เป็นงานขั้นตุ้มที่แตกต่างกันนะคะ เส้นแรกนะคะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีขั้นนะคะ ส่วนเส้นอื่นๆนะคะ จะไม่มีขั้นค่ะ มาดูตรงตุ้มนะคะ ลูกค้า เส้นแรกจะเป็นเส้นนี้นะคะ จะเป็นตุ้มสีตุ้มค่ะ เส้นที่2นะคะ จะเป็นตุ้มแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะ 2เส้นนี้นะคะ ตุ้มจะคล้ายๆกันค่ะ แต่ดีเทลนะคะ ความจะมีตรงนี้นะคะ ส่วนเส้นนี้จะไม่มีนะคะ จะมี2ด้านนะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า หากลูกค้าชอบงานขั้นตุ้มนะคะ และชอบเป็นตัวสร้อยเป็นลายเกล็ดดาวนะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกได้นะคะว่าชอบแบบไหน คลิปนี้นะคะ ลูกค้าก็โชว์สินค้านะคะ อัปเดตให้ลูกค้าชมครบทุกแบบแล้วนะคะ ลูกค้าจะมีทั้งสร้อยข้อมือ 1 บาท สร้อยข้อมือ 2 บาท 3 บาทนะคะ แล้วก็จะสร้อยคอ 3 บาทด้วยมีจี้ แล้วก็จะมีต่างหูด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เรานำสินค้าอัปเดตใหม่มาให้ลูกค้าชมกันนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจชิ้นไหนอยากได้แบบไหนนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ LINE แอดจะอยู่มุมด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ลูกค้าสามารถแอดเข้ามาได้หรืออยากจะโทรสอบถามก่อนนะคะ ลูกค้าก็สามารถโทรมาได้ที่ 056-227556 นะคะ ลูกค้า คลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าจะมีลายทองแบบไหนมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ยังไงฝากลูกค้ารอติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ